ไม่รู้จักพอก่อทุกข์ตลอดกาล คติธรรมหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม เทพเจ้าแห่ง ดอนยายหอมวันนี้ ผมได้มีโอกาสไปไหว้หลวงพ่อแช่มนะครับ ที่วัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐมนะครับ ที่วัดนะครับเงียบสงบนะครับ ได้กราบหลวงพ่อนะครับ ซึ่งท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับ แห่งจังหวัด นครปฐมวันนี้จะเป็นสรีระของหลวงพ่อแช่มนะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ศาลาธรรมโสรสของหลวงพ่อเงินนะครับ รู้จักพอก่อสุขทุกสถาน จิตหานใจ พ้นทุกข์สุขด้วยธรรม อาจจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เทพเจ้าแห่งดอนยายหอมนะครับ ท่านเป็นพระเกจินะครับที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็โด่งดังเป็นที่รู้จักของจังหวัดนครปฐมและใกล้เคียงนะครับผม